สวัสดีครับ คลิปนี้ครับเป็นการทำนายดวงนะครับของ ผู้ที่เกิดลัคนากันย์ราศีกันย์เนาะให้ผลในช่วงของ3เดือนนี้นะครับเป็นรายไตรมาสนะครับในเรื่องของความรักนะครับก็ต้องบอกว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักหายไปนานมากครับก็หายไปพร้อมกับตัวโดด้วย <laughs> ประมาณเดือนหนึ่งอะเนาะนะครับคลิปนี้เป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับถ้าต้องการส่วนดูดวงส่วนตัวขอให้ แอดไลน์มานะครับแล้วก็ดูรายละเอียดค่าดูอยู่ที่ใต้คลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับโดด้วยนะครับในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้เป็น vice versa นะครับก็ต้อง พินิจพิจารณากันดี เมื่อกี้จับไพ่แล้วนะครับก็คือได้ไพ่ของชาวกันย์ขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่า ซึ่งเรื่องคือในช่วง3เดือนนี้ ราหูเนาะจะย้ายวันที่17นี้แล้วนะครับก็เป็นเจ้าภาพเลยนะครับในเรื่องของความรักนะครับก็ต้องดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะในช่วง3เดือนนี้นะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็ต้องบอกว่า ชาวกันย์เนี่ย ในเรื่องของความรักก็ ว้าว อันนี้เปิดไพ่สดๆเลยนะแล้วก็อ่านไปด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนจะถึงไตรมาสสุดท้ายของปีก็ต้องบอกว่ามันมีปัญหาในเรื่องของ1การไม่ฟังQueen of Swords โดกลับไม่ให้น้ำหนักที่บุคคลอื่นนะเพราะยังไม่เห็นเรื่องบุคคลอื่นเท่าไหร่แต่ก็ต้องบอกว่า ถ้ามันเป็นในแง่ของบุคคลอื่นน่ะโดกลับมองว่าอาจจะเป็นคุณแม่ หรือผู้ ญาติผู้ใหญ่ของฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะไม่ค่อยโอเคในเรื่องของการคบกัน มากใช้คำว่ามากเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือค่อนข้างมีประเด็นกับครอบครัวเยอะเพราะว่ามี10เหรียญขึ้นมาแล้วก็ Six of Swords ขึ้นมา Page of Cups ขึ้นมานะครับโดยรวมโดกับมองว่า1มันเป็นในเรื่องของปัจจัยทางครอบครัวทางสังคมที่ต่างคนต่างก็อยู่ด้วยหรือ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะ พูดตรงๆมีคอมมิตกันไปแล้วนะครับสำหรับคนที่มีคู่คบกันมามากกว่า 3-6 เดือนเนาะก็คือมาดูตรงแรกนะครับก็คือโดลืมบอกนะขออภัยนิดนึงนะครับก็ต้องบอกว่า มันเป็นอารมณ์ของการที่ ก็คืออาจจะมีเรื่องประเด็นของครอบครัวโดยเฉพาะฝั่งคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่าจะค่อนข้างแรง แรงเลยแหละว่าแบบ ไม่ได้นะอะไรเงี้ย ด้วยนะครับนี่อีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นอีกบุคคลหนึ่งเลยนะครับซึ่ง มายันเลยว่าแบบ นี่คือคนของฉันอะไรเงี้ยมีการปะทะกันด้วยนะในบางคนก็นึกถึงความปลอดภัยในชีวิตดีๆนะครับสำหรับชาวกันย์เนาะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ในช่วง 3-6 เดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกว่า ฝั่งชาวกันย์ก่อนนะ ในช่วง3เดือนนี้เนาะมันเป็นอารมณ์ของการที่ ขออนุญาตเปิดยาวนิดนึงนะ แต่เปิดสดๆเลยแหละ <laughs> โอเค อ่ะนึกออก ว้าว โอเค ครับ คิดว่าในช่วงปลายปีน่าจะมีข่าวดีดีบ้าง <laughs> ใช้คำว่าดีบ้างเนาะ ความสัมพันธ์ยังไปได้อยู่ เพียงแต่ว่าใน มันก็เป็นความไม่แฟร์เกิดขึ้นเนาะ แม้ว่าจะยังรักกันดี และหลายๆคู่ก็ต้องบอกว่าเหมือนเคลียร์ปัญหากันได้ครับ King of Pentacles ขึ้นมา คือมันเป็นความรู้สึกที่ต่างคนต่างรู้สึกกันทั้งคู่อ่ะ ระหว่าง คนรักของตัวชาวกันเองหรือกับคนรักก็ตาม หรือแบบทั้งสองคนเลยที่แบบว่า ก็รู้สึกว่ายังรักกันอยู่ ยังไปได้ดีอยู่นะ แม้ว่าหนึ่งอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องไปไปมามา ทำใจว่าต้องไปไปมามา เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอาจจะด้วยความเป็นเหตุเป็นผลเนาะหนึ่งอาจจะด้วย ครอบครัวของฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่าจะยังไม่โอเคนะครับ แต่ถามว่า ความสัมพันธ์นี้ก็พยายามจับสมดุลให้ดี อย่างมากที่สุด ว่าฉันก็ยังรักคุณอยู่แม้ว่าครอบครัวจะไม่โอเคก็ตาม ความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนน่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเวลาตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่มันก็อยู่ที่คนสองคนอยู่ดี ในอีกกรณีหนึ่งก็ต้องบอกว่าในแง่ของความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ไม่ปกตินี่ก็ต้องบอกเลยครับว่า มันยังมีการกลับไปหาอีกบุคคลหนึ่งอยู่ แม้ว่า กรณีถ้าชาวกันเป็นตัวจริงก็คือขอให้สบายใจว่าคุณก็ยังเป็นตัวจริงอยู่แต่มันก็ยังมีการ เขาก็ยังดูไม่เลือกเนาะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวดูอ่านให้ฟังเนาะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติแม้ว่าเขาจะมีตัวจริง อยู่หรือตัวชาวกันเองเป็นตัวจริงของเขาก็ตามนะ แต่เขาก็ยัง เขาก็ยืนยันว่าเขามาด้วย material แบบนี้ และชาวกันจะเหลืออะไรให้เดิน <laughs> ตุลา ช่วงราหูย้ายพอย้ายก็ไปอยู่ปัตตานีด้วยไงเรื่องของเรื่อง Justice แรงมาก ในบางคู่มีในเรื่องของการไม่ไปต่อด้วยอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าต่อไม่ติดช่วงนี้ก็คือ bye bye ได้เลยนะ bye bye ได้เลยแล้วมันเป็นอารมณ์ที่ทอดยาวไปจนถึงธันวาเลยครับในบางคู่เนาะโดยเฉพาะฝั่งชาวกันฝั่งชาวกันนี่คืออารมณ์แรงมาก ไม่ว่าชาวกันจะเป็นคนที่นำความสัมพันธ์ไม่ปกติเข้ามาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆคือถ้าชาวกันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เป็นตัวจริงต้องบอกก่อนว่า ชาวกันยื่นคำขาดเลยหรือชาวกันอาจจะโพ่งเลยว่าแบบ จะเอายังไง จะเอายังไง จะไปต่อไหมหรือไม่ไปต่อพูดมา เพราะไพ่ต่อมา2ใบอย่างที่โชว์ให้ดูเลยครับพฤศจิกามันเป็นภาวะทางอารมณ์ที่ค่อนข้างห่าง ภาวะทางอารมณ์ที่ค่อนข้างห่างรู้สึกเบื่อรู้สึกว่าไม่อยากไปไม่อยาก อะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย ในคู่ที่ปกติมันเป็นภาวะของการที่ชาวกันรู้สึกว่า ยื่นคำขาดว่าต้องดีขึ้นนะต้องดีขึ้นเพราะเราก็ยังไม่อยากถอดใจลึกๆมันเป็นความรักที่ไม่อยากถอดใจ แต่ ในบางครั้งมันก็รู้สึกว่าการไปต่อมันดูชวนอึดอัด มันชวนอึดอัดมันชวนรู้สึกว่า อะไรกัน ในคู่ที่ปกติแต่ในคู่ที่ไม่ปกติก็อย่างที่บอกแต่แรกอะครับว่า มันเป็นคำว่า ถ้า bye bye นี่คือ bye bye ได้เลยนะแล้วแต่เลย เพราะใบสรุปในช่วงธันวา7ดาบมันเป็นภาวะของการที่แบบ รักก็ปิดรักก็เปิดเลยอะ แล้วมันมีในความไม่ซื่อในความสัมพันธ์ด้วยอย่างที่บอกว่าในคู่ที่ปกติเนี่ยค่อนข้างชัดว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไปคุณก็เลือกไม่ได้เหมือนจะเลือกแล้วนะแต่ก็ไม่เลือก จ้ะ มาดูฝั่งเขาเนาะ ฝั่งเขานี่ก็โอ้โห ดื้อ <laughs> ใช้คำนี้ได้เลยดื้อ เพราะอะไรเขาไม่ชัวร์ ว่าชาวกันยังอยู่ดีกับเขาหรือเปล่า ซึ่งพอมันเป็นความไม่มั่นใจนะครับในแต่ละเดือนเนาะ โดยเฉพาะเดือนตุลานี้แหละมันเป็นความดื้อที่แบบ after shock เหมือนกันนะเบื่อเซ็งๆเลยอะว่าแบบอะไรอะอีกแล้วปัญหาเดิมๆขุดเรื่องเก่ามาพูดก็มี ซึ่ง ในช่วงตุลาเนี่ย หรือบางคนอาจจะเกิดขึ้นด้วยนะในบางคู่มันเป็นภาวะของการที่แบบในคู่ปกติมันเป็นอาจจะเป็นความเบื่อความเซ็งที่แบบบางทีก็ไม่กล้าพูดออกมาตรงๆแต่ในบางคู่ที่แบบความสัมพันธ์ไม่ปกติเลยคือไม่ว่าจะมีคนอื่นหรือแต่เป็นปัญหาเรื่องครอบครัวหรือ something อะไรก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆคือมันมีในเรื่องของการที่แบบ ปัญหาเดิม มันขึ้นว่าปัญหาเดิม ใบต่อมาที่เมื่อกี้เปิดได้คือ The Empress คือเหมือนกับว่าในความสัมพันธ์อะ ความสัมพันธ์ฟื้นตัวขึ้นก็จริงแต่ว่า มันมาจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งเรื่องคือมันมาจากฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ที่ ก็รู้สึกว่า พยายามแล้วพยายามปรับตัวให้แล้วด้วยนะ มีเดทด้วยในช่วงธันวาต้องบอกก่อนเลยว่ามีไพ่เดทขึ้นมาดวงพูดตรงๆนะถ้าจะไม่ไปต่อกันก็ด้วยหนึ่ง มันไม่ยอมอ่ะมันยอมแล้วบางทีมันการแบบ เหมือนหรือยอมก็ยอมไม่จริงด้วยแบบอ่ะเลิกก็ได้ แต่เป็นการประชด แต่การกระทำคือสวนกระแสเหลือเกิน โดยเฉพาะในช่วงธันวา หรือแบบ อ่ะเลิกก็เลิก แค่นั้นเลย แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ มันเลิกด้วยความที่อารมณ์เขายังพุ่งปรี๊ดอยู่อ่ะ แบบก็แล้วแต่จะอย่างเงี้ยจะทำไม มาดูฝั่งคู่กรณีนะโดอ่านอย่างอื่นไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นภาวะของการที่แบบ เนาะ ฝั่งคู่กรณีเมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วเนาะมีใบหนึ่งก็คือ Eight of Swords ด้วย อย่างที่บอกเป็นเด็กมากเลย คู่กรณีไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้เนาะไปสลับกันดูแต่ที่แน่คือคู่กรณีคือดื้อมาก ดื้อมาก ไม่ว่าจะแฟร์กันหรือไม่แฟร์กับชาวกันก็ตามแต่บอกเลยว่าดื้อมาก ดื้อสุดๆอ่ะ แล้วเป็นคนใจกว้างมากด้วย ในกรณีเบาๆเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบ กรณีแรกนะคือเหมือนกับว่ายังถ้อยทีถ้อยอาศัยกับชาวกันอยู่แม้ว่าจะมีความรู้สึกในใจที่แบบ อยากทำตามใจตัวเองอะ ซึ่งมันเป็นทำตามใจตัวเองที่แบบ เอางี้จริงเหรอ <laughs> ไม่ได้แบบของคนที่โตแล้วเขาทำกันอะ แก้ปัญหาแบบกำปั้นทุบดินประมาณนั้นดีกว่า แต่ในอีกกรณีนึงเลยคือ มันก็พยายามทำให้ดีขึ้นนะบางคู่มันมีในเรื่องลูกไงที่ยังไปไม่ได้คือหนึ่งลูก ปัญหาอีกบุคคลหนึ่งอาจจะมาจากลูกตรงที่ว่าหนึ่งอาจจะไปเวทที่น้ำหนักที่ลูกเยอะจนบางทีก็ไม่สามารถที่จะ handle ได้ว่าแบบจะต้องให้ความสำคัญกับอะไรก่อนหรออะไรแบบนี้ แต่ในอีกกรณีหนึ่งเลยเนี่ยคือหนึ่ง เขาซุกความสัมพันธ์ไว้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งพอถึงเวลาปั๊บก็คือตีมึนอะ แต่ก็ถามว่าก็ไม่ได้ไปหาไม่ได้ไปจากสถานกันนะแต่ก็คือมีความสัมพันธ์ที่แบบ2 3 4ชอบติด number จ้ะ แล้วแต่เลยจ้ะ แต่ถามว่าอย่างที่บอกว่าบทสรุปของไตรมาสนี้ก็คือ เหมือนจะสวยนะ <laughs> แต่มันก็ไม่จำเป็นต้องเลือกไงเพราะเลือกมาแล้วตั้งแต่แรกว่าจะคบกันไงแต่ทำไมยังต้องเลือกอะไรอีกก็ไม่รู้และทำไมยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมาๆอยู่ ประมาณนั้น คนโสดเนาะคนโสดก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่า อยากแหละอยากที่จะ คือถ้าไม่ผ่านครอบครัวด้วยความที่ดาวพฤหัสของชาวกันไม่ใช่ชาววันชาวกันน่ะคือ ดาวความรักกับดาวพันธุดาวที่อยู่อาศัยหรือดาวเรื่องคนที่บ้านเนี่ยเป็นดาวเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นน่ะขึ้นเรื่องคนที่บ้านค่อนข้างเยอะนะ เหมือนคนที่บ้านค่อนข้างพยายามจับคู่ให้หรือพยายามมีประเด็นกับชาวกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันในช่วงไตรมาสนี้หรือก่อนหน้านี้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบชาวกันก็ พยายามแล้วอะพยายามที่จะแบบ โอ๊ยบางความสัมพันธ์คือแบบคุณตัดบทเลยโดยการที่แบบบางทีหรือ แบบเป็นเพื่อนไปก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้ารักเรารอเราหน่อยหรือทำเพื่อเราหน่อยสิอะไรแบบเนี้ยเป็นความเรียกร้องเล็กๆเป็นอารมณ์เหมือนความเรียกร้องเล็กๆที่แบบ ลึกๆในใจก็อยากให้เขาทำได้อยากให้เขาทำไม่ได้ซึ่งอาจจะ หาข้อสรุปลงตัวไม่ได้ด้วยนะครับใน บางคนเนาะที่โสด โดยเฉพาะในช่วง นี่แหละตุลานี้แหละเรื่องคือ โอเคไปต่อกันได้แต่เหมือนมันมีเงื่อนไขที่แบบพูดตรงๆคู่กรณีไม่อยากรับเลย หรืออาจจะเป็นเงื่อนไขที่แบบอาจจะไม่ใช่จากที่บ้านก็ได้ แต่มันเป็นเงื่อนไขที่ชาวกันรู้สึกว่าสเปคคือคุณต้องทำเพื่อครอบครัว ต้องคำนึงถึงฉันและครอบครัวฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรือคนรอบข้างฉันด้วยสังคมที่ฉันอยู่ด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งคู่กรณีที่เข้ามาก็คือแบบ ไม่รู้จะรับได้ไหมรับได้ก็ไปต่อซึ่งชาวกันก็ไม่ได้หมายด้วย ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของการไปต่อก็น้อยเหลือเกินนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง คือถามว่ามีเกณฑ์สละโสดไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะปีนี้ ตั้งแต่ราหูเข้าเอาพูดตรงๆคุณหว่านเสน่ห์ได้เลยเต็มที่แต่อยากให้ดูดีๆนิดนึงเพราะว่ามันมีความสัมพันธ์แบบอย่างว่าด้วยก็ต้องบอกแบบนี้เนาะมันมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าคิดว่าในช่วงนี้เลยช่วงตุลานี้เลยที่แบบ มีเซ็กแล้วก็จบอ่ะ แบบนั้นก็มีเหมือนกัน หรือทอดยาวไปถึงพฤศจิกาด้วยซ้ำเพราะพฤศจิกามี The Empress อยู่เนาะ ประมาณนั้น โสดที่มีคนคุย เกิน6เดือนขึ้นไปแล้วแต่ยังไม่มี commit เนาะ commit นี่ต้องบอกก่อนว่า commit เป็นช่วงๆซึ่งบอกตรงๆว่าไม่อยากให้รีบ เพราะเรื่องคือเหมือนจะได้เห็นธาตุแท้กันอ่ะ เอางี้ เขาจะแสดงธาตุแท้ออกมาในช่วงปลายปี แล้วหลังจากนั้นคุณพิจารณาได้เลยครับว่าคุณอยากไปต่อคนนี้จริงปะ เพราะระหว่างทางคุณจะรู้สึกว่า คือคุณอะ commit ให้เขาแล้วนะโอเคเดี๋ยวเป็นแฟนก็ได้ หรือบางทีมันเป็นการใจร้อนใจเร็วด่วนได้ของชาวกันด้วยนะ พอตกเข้าพฤศจิกาเท่านั้นแหละครับจะได้เห็นความ friendly ใช้คำนี้ก่อนแล้วกันเนาะกลางๆ เพราะถ้าอยู่กับวงเพื่อนเราจะพูดอีกคำหนึ่ง friendly จ้ะ ถ้าอยู่กับเพื่อนจะเป็นแบบ มีนออ่ะ <laughs> จ้ะ ประมาณนั้น นะครับอ่ะไพ่ Oracle เนาะ4ใบนะครับอยากบอกอะไรชาวกันในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะครับ เดี๋ยวโดจะพยายามสรุปในเรื่องของการงานให้ด้วยนะแต่อาจจะเป็นเซตถัดไปนะครับขอเริ่มเซตความรักก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ได้ทำนานนะครับ ไพ่เตือนว่าไพ่แนะนำว่าอะไรไม่ใช่เตือน อ่ะ4ใบ โอเค perfect setting อย่างที่บอกว่าในหลายๆคู่เนาะสำหรับคนมีคู่ก่อนเลย มันไม่สมบูรณ์แบบ ต้องบอกแบบนี้เลยเวลาหน้าไพ่ดีขึ้นมาโดมักจะใช้คำว่าหลายๆคู่ไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบนะครับ มันมีแต่ว่าเรายอมรับ ความไม่สมบูรณ์นั้นได้หรือเปล่าคู่รักที่สมบูรณ์จริงๆโดกลับรู้สึกว่า มันยอมรับความไม่สมบูรณ์ของกันและกันได้อะ คือเขาก็ทำใจมาแล้วว่าแบบบางคู่นะมันแบบอยู่กัน 40-50 ปีแต่ถามว่าทำไมเขาอยู่ได้ ก็เขาพึงพอใจที่เขารู้ว่าเขามากันแบบนั้นคู่ของเรามากันแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติก็ต้องยอมรับว่า เราเลือกเขามาแล้วเนาะ ปัญหาคือหลังจากนี้ถ้า จะเซตไว้แล้วแล้วคือ mindset ของการมีชีวิตคู่มันยังไปด้วยกันไม่มันไปด้วยกันไม่ได้แล้วอะก็ต้องตกลงกันแล้วล่ะว่าจะยังไงต่อแต่ถ้ายังตกลงกันได้ก็ไปต่อ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะพูดตรงๆบางครั้งก็แอบทุลักทุเลเหมือนกัน ไม่ได้อะไรกับชาวกันเลยนะแต่นับไพ่ขึ้นมาโดก็อ่านตามไพ่ Show your support อยากให้ถนอมน้ำใจกัน สำหรับ คนมีคู่นี่คือขึ้นว่าถนอมน้ำใจกันนิดนึง มันมีความจับผิดเล็กๆอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ ไม่ว่าเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ก็ตามนะแต่มันมีในเรื่องของการจับผิดอยู่ในนั้นด้วยหรือมันเป็นการจับผิดที่มาจากครอบครัวเพราะฉะนั้น ยิ่งถ้ามาจากครอบครัวของฝ่ายใดฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเข้าใจและก็ ต้องยอมรับว่าเขามาแบบนี้แล้วก็ต้องให้กำลังใจเขาเยอะๆ คือเราทู่ซีกับการคบกันได้นะ แต่รู้สึกว่า3 เดือนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างตึง ในหลายๆคู่ก็เป็นความเปราะบางมากๆ สำหรับมุมคนโสดนี่ก็ต้องบอกว่า คุณเลือกได้เองนะความสัมพันธ์คุณเลือกได้เองคุณสามารถจัดการได้ด้วยตัวเองเลยเพียงแต่ว่า อยากให้รู้สึกว่าการไปต่อในแต่ละครั้งเนาะ มันต้องทันคนนิดนึงมันต้องทันคนที่เข้ามานิดนึงประมาณนั้น Laughter หาความสุขให้ตัวเองบ้าง สำหรับคนโสดนี่คิดว่าชัดมากเลยยิ่งถ้าแบบคุณรีบนะ โดยไม่มองดีเทลละเอียดเล็กๆที่มันเป็นความสุขของคุณนะมันเป็นความสุขในระยะยาวที่ทำให้คุณหัวเราะได้ระยะยาวอ่ะ มันจะกลายเป็นว่าคุณหัวเราะแค่ตอนนี้แล้วหลังจากนั้นมันเป็นความทุกขลาภเลยนะ <laughs> ดูดีๆสำหรับคนมีคู่นี่มันเป็นอะไรที่ อย่างที่บอกว่าตึงกันมาเยอะเนาะ ทั้งจากครอบครัวก็ดีจากคนสองคนก็ดีหรือจากมากกว่าคนสองคนก็ดี ความสุขของชีวิตคู่ของคุณอยู่ตรงไหนถามกันดีๆประมาณนั้นเลย Seek Beauty ตอบโจทย์จากไพ่เมื่อกี้เลยครับ Seek Beauty นี่คืออย่างบางคู่เนี่ยมันมีในเรื่องของ long distance relationship เข้ามาด้วยเนาะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของการไปไปมาๆอย่างที่บอก การ support กันมันเลยเป็นเรื่องสำคัญไง การ support การสร้างความสุขการสร้างมองสิ่งเล็กๆอะไรร่วมกันหาความสุขจาก ขอโทษสร้างความสุขจากสิ่งที่มันมีร่วมกันอยู่อะให้มันดีเถอะ มันจะตอบโจทย์ของความ ให้กำลังใจกันด้วย ถนอมน้ำใจกันให้มากครับ ประมาณนั้นเลยถ้าจากหน้าไพ่นะณตอนนี้นะครับ ในช่วง3เดือนนี้เนาะเราก็จะจบปีนี้กันอย่างสวยงามสำหรับชาวกันย์ขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวกันย์เนาะมีความสุขมากๆนะครับดูเพิ่งกลับมาอ่านไพ่อีกครั้งหนึ่งเนาะอาจจะขาดตกบกพร่องอย่างไรต้องขออภัยไปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับโดด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ